นะครับเวทีเสวนา เก้าสิบเก้า ขุนพลผู้นำครูสู่การปฏิวัติการศึกษาใหม่นะครับ อาจจะเป็นอย่างไงนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการดร วิเลขาดีสุวรรณนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานสปสคนะครับ จังหวัดลำปางได้ กล่าวต้อนรับคณะผู้นำครูครับเรียนเชิญครับ
นะคะ เรียนเชิญท่านสปสนะคะแล้วก็ท่านกรุณาของสปสคนะคะรวมถึงวันนี้ด้วยค่ะที่เป็นผู้นำทั้งในเรื่องของ การพัฒนาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูเรื่องของ ทุกๆท่านนะคะมาทั้งทุกภูมิภาคนะคะได้มาใช้สถานที่นี้ก็ หากมีอะไรที่ทางสำนักงานที่พอที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทางคณะได้นะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งดิฉันพร้อมกับทีมงานนะคะคุณปนวัฒน์ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะมีอะไรก็ เรียกใช้ได้เลยนะคะก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการให้เกียรติที่มาใช้สถานที่ซึ่งเป็น เป็นเพื่อนครูด้วยนะคะเพราะสปสคก็คือเพื่อนครูทุก ทุกๆหน่วยนะคะขอบพระคุณค่ะและยินดีที่ท่านได้มาใช้สถานที่ก็หวังว่าคงจะมา ใช้สถานที่นี้บ่อยๆนะคะทั้งสหพันธ์ครูภาคเหนือเองหรือทาง ของชมรมครูของลำปางนะคะซึ่งท่านก็เมื่อเช้านี้ก็ได้มี ท่านก็ได้มาเตรียมการไว้นิดหน่อยนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะก็ขออนุญาตฟังเรื่องราวของการปฏิวัติครูด้วยนะคะการปฏิวัติการศึกษา
กับท่าน ปทุมดวงฤทธิ์จากสมาพันธ์ครูภาคใต้ครับ ท่าน เลขา วิสัยเขตสกุลจากภาคอีสานครับแล้วก็ ท่านสุนทร กับภูมิมรีจิตนะครับจาก จังหวัด ศรีสะเกษในฐานะเลขาธิการชมรมครูพยาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ พี่น้อง ผู้ประกอบวิชาชีพผู้นำทุกท่านครับ ผู้นำถูกตรึงแขนขา ไม่สามารถขยับไปทางไหนได้ ในอดีตนะครับผู้นำรุ่นก่อน ไม่สามารถจะ ดำรงตนอยู่ได้ ภายใต้อำนาจ มืดภายใต้อำนาจองค์กรอิสระที่ชอบธรรมหรือไม่เราไม่สามารถจะ กล่าวอ้างได้นะครับ ถึงบทสรุปวันนี้นะครับก่อนที่ท่านประธานสคทจะได้มานำ พวกเราสู่การเสนอทางออกต่อไปเนี่ย ผมมีข้อสรุปส่วนตัวแกนครับ แกนที่หนึ่งครับ เรามาชวนกันตั้งแกน ยกร่างกฎหมายใหม่ ฉบับครู และประชาชน ใช้รูปแบบสสรทางการศึกษา จะตั้งคณะทำงานจากมติที่ประชุมวันนี้ ถ้าเห็นด้วยหลักการเดี๋ยวเราจะไปหาบุคคลเข้ามาร่วม นั่นคือ เราจะมีผู้นำครูจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละหนึ่งท่าน เราจะมีนักวิชาการ เราจะมีนักการเมืองเราจะมีอดีตรัฐมนตรี อดีตผู้บริหารระดับสูงอีกยี่สิบสองคนบวกเข้ามา นี่คือเก้าสิบเก้าขุนพลที่อยู่ บนป้ายบนกระดาษ ยกร่างกฎหมายใหม่ทั้งฉบับ ศักดิ์ศรีสคทมี เราจะ ไม่นำกฎหมายที่เราร่างเสร็จเนี่ยไปเสนอพรรคใดๆแต่เราจะบอกทุกพรรคการเมืองว่าถ้าอยากได้การปฏิรูปที่สมบูรณ์ และอยู่ในหัวใจครูและประชาชน ให้มาที่สถานีสคทเราดีไหมครับพี่น้องครับ นี่คือธงนะครับ แต่ธงนี้จะถูกหักด้ามง่ายๆเลย ถ้ามาดแม้นว่า รัฐบาลชุดนี้ ชุดปัจจุบันนี้นะครับ ยังไม่รับปากกับเราว่า ท่านจะไม่หยิบกฎหมายเก่าขึ้นมาพิจารณาถ้าท่านมีอำนาจใหม่ จะต้องไปหาทุกพรรคการเมือง แล้วสอบถามทุกพรรคการเมืองว่า กฎหมายที่อยู่ในสภาขอรับปากเราได้ไหม ว่าจะไม่หยิบมันขึ้นมาอีก คงจะต้องยืมกระทะที่ศรีสะเกษมาคั่วพรบการศึกษาแล้วนะครับ
นาสองแปลงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ครุสภากับสกสค แต่วันนี้ท่านพูดชัดเจนนะครับว่าการปฏิวัติรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด เราถูกทำลายล้างนะครับในเรื่องของศักดิ์ศรี เกียรติยศเกียรติภูมิของพวกเรานะครับแต่นั้นมันเป็นเรื่องปกติของ การยึดอำนาจเพราะนั้นในฐานะซึ่งเราเป็นผู้แทนได้ไหม ผมไปทำสวนแล้วกำลังสร้างบ้านในสวนเนี่ยกำลังจะทำธุรกิจครอบครัว นะครับด้วยเหตุผลอะไรต่างๆที่พี่น้องไปหาที่บ้านพิษณุโลกผมก็บอกเอาละไม่เป็นไรถ้าเป็นมติมหาชนนะผมยินดี เพราะในขณะนั้นท่านนเรศแสนมูลนะครับประธานสหพันธ์ครูภาคเหนือกำลังประสบปัญหาในเรื่องของสกสคท่านจำได้ไหมครับผมทำหน้าที่เลขาธิการสหพันธ์ครูภาคเหนือ ในขณะนั้นรักษาการยาวนานเลยหกปี ท่านนเรศโทรไปบอกผมบอกว่าเอ้ยมาช่วยกันหน่อย ผมบอกโอเคแต่ผมมีเงื่อนไขนะ ขอเป็นปีเดียว เสร็จภารกิจแล้วขอกลับ ไปอยู่ที่บ้าน นะครับปีนั้นหกหนึ่งปีนี้ปีอะไรครับ หกหกงานยังไม่จบสักที นะท่านสมยศ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมโชคดีที่ผมมีองค์ คณะขุนพลฝีมือดีอยู่ข้างกาย นะครับคณะที่เป็นคณะใหญ่ก็คือที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเนี่ยเยอะแยะเลยนะทั้งสี่ภูมิภาคนะครับ ท่านสมศักดิ์ตาชัยท่านสนองทาหอม ทางภาคใต้ก็ท่านโอภาสท่านสมพงษ์ปานเกล้าสมศักดิ์ทองแก้ว ภาคกลางก็ท่านดรอำนาจสุนทรธรรมไปทั้งหมดทั้งประเทศผมโชคดีที่ผมมีทีมเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยที่ มีคุณสมบัติครบถ้วนก็คือหนึ่งเก่ง สองกล้าสามมีจิตวิญญาณ ความเป็นผู้นำองค์กรครู นะครับได้ปรบมือต้อนรับท่านวิสัยเขตสกุลครับเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยทำไมผมเลือกวิสัยเป็นเลขาธิการ มันพิสูจน์ด้วยหัวใจแล้วนะครับ วิสัยบอกว่าผมเป็นนักรบโบราณ นะครับรัฐมนตรีเนี่ยไม่กลัวไม่กลัวรัฐมนตรีไม่กลัวปลัดกระทรวงไม่กลัวเลขาธิการกพฐ ผมบอกว่าภารกิจตรงนี้วิสัยไปทำ ประสบความสำเร็จไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับนี่คือที่มาที่ไป และที่สำคัญเนี่ยเมื่อผมขยับขึ้นไปเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย ผมบอกว่าภารกิจสำคัญเนี่ยนะครับประธานสหพันธ์ครูภาคเหนือ คนที่จะต้องขับเคลื่อนต่อจากผมเนี่ยเป็นใครไม่ได้ ก็ต้องเป็นธีรศักดิ์สุวรรณปัญญาครับปรบมือให้กำลังใจท่านอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปยังไม่พอผมขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ประธานสหพันธ์ครูภาคเหนือให้รองหนึ่งคือท่านธีรศักดิ์สุวรรณปัญญาขึ้นทำหน้าที่ประธานสหพันธ์ครูภาคเหนือ เพราะนั้นยังไม่พอนะมอบภารกิจสำคัญแล้วยังไม่พอยังให้เป็นประธานยุทธศาสตร์ สมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย ครับ และที่สำคัญขุนพลภาคใต้อยู่ข้างผม ท่านประทุมเรืองฤทธิ์ครับประธานสมาพันธ์ครูภาคใต้ จากพัทลุง คนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นทั้ง เขาเรียกอะไรนะนักเขียน เป็นจินตกวีเป็นนักบริหารเป็นนักสู้ครบเครื่องหมด นะครับนี่คือขุนพลภาคใต้คันเนี่ยผมมีน้องชาย นะครับซึ่งเดินตามกันมาตลอดแล้วก็ได้บ่มเพาะที่ จิตวิญญาณของความเป็นผู้นำทางอีสานนี่คือดรสุนทรกุมริจิตครับ วันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวก็ค่อยคุย แล้วก็ผมมีน้องชายซึ่งวันนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลัง ไปไหนไปด้วยกันตัวเล็กใจใหญ่ใจถึงพรเทพดวงปันสิงห์ครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นเลขานุการประจำตัว ตลอด สามสิบสี่สิบ ปีดรประสบทองอินครับ คนนี้ถ้าไม่เก่งเนี่ยอยู่ข้างผมไม่ได้ ผมเก่งกว่าเขาอยู่เรื่องเดียวคืออายุมาก นอกนั้นผมถามเขาตลอด เขาไปเรียนด็อกเตอร์เนี่ยเขาได้เกรดน้อยกว่าผมแต่ผมเก่งสู้เขาไม่ได้ต้องถามเขาตลอด ผมจบก่อนเขาสามชั่วโมงเนาะ สามชั่วโมงแต่ต้องการอะไรนี่ได้หมดคนนี้สุดยอดนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพรเทพหัวเราะเลย นะครับพี่น้องครับที่เกริ่นเนี่ยความโชคดีของผมและที่สำคัญเนี่ยผมอยู่ใน แวดวงแวดล้อมของพี่น้องสิบหกจังหวัดภาคเหนือ นะครับมวลสมาชิกของภาคเหนือ เจ็ดหมื่น กว่าคน นะครับที่ช่วยผมให้ประสบความสำเร็จในวันนี้มีชื่อเสียงในระดับประเทศถ้าผมไม่มีสหพันธ์ครูภาคเหนือสิบหกจังหวัดเนี่ย นะครับทางฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาไม่รู้จักผมหรอกว่าดรวีระบูลเนี่ยเป็นใคร นะครับขอปรบมือให้ตัวเองครับสิบหกจังหวัดภาคเหนือผมมีน้องทุกจังหวัดเดี๋ยวครับแม้ว่าจะใช้ระยะเวลาตั้งสี่ปีก็ไม่เป็นไร นะครับแปดปีเราคอยได้ นะครับ เพราะนั้นเราจะคอยต่อไปในคงไม่สายเกินไป วันนี้เราชินแล้วในการต่อสู้นะครับ กับฝ่ายเผด็จการกับฝ่ายการเมือง วันนี้สถาบันครูภาคเหนือสิบหกจังหวัดได้กลั่นกรอง ขุนพลเก้าสิบเก้าขุนพลผู้นำครูสู่การปฏิวัติการศึกษาใหม่ให้ผม ผมโชคดีแล้วเห็นไหมครับที่จังหวัดลำปาง ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ให้กับตัวเอง แล้วคนที่เป็นตัวแทนผมจริงๆซึ่งอยู่เบื้องหลังเป็น backup ท่านทราบไหมครับเป็นใคร ก็เลือดเนื้อเชื้อไขของภาคเหนือเรานะครับชาวจังหวัดน่าน วุฒิศักดิ์เตชะบุญครับ stand up หน่อยน้องชาย คนนี้เป็นทุกอย่างเป็นคำตอบ ผมประชุมอยู่ที่สภาเนี่ยเขาก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน เฮ้ย น้องเป็นยังไง อะไรยังไงทุกอย่างนะครับเรียบร้อย นะครับเราสู้โดยไม่เคย เพลียงพล้ำหรือว่าแพ้ฝ่ายรัฐบาลนะครับพี่น้อง สิบกุมภาพันธ์สองสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักงานสกสคลำปางแห่งนี้ตรงนั้นน่ะนะครับในวันนั้น
มาตราที่สำคัญที่ถูกแก้ไปโดย ในการประชุมครั้งต้นๆก็จะแก้กลับโดยเฉพาะมาตราสามแพร่งเราจะเลือกเดินทางไหน นะครับ ที่ประชุมเราก็เลยคุยกันนอกรอบบอกว่าทางที่สองคือปล่อยให้กฎหมายตกไป แล้วเราก็ตั้งเก้าสิบเก้าขุนพลขึ้นมายกร่างกฎหมายฉบับครูและประชาชน เอาสิ่งที่ดีที่สุด มายกร่างเป็นกฎหมายการศึกษา เราเลือก ปล่อยให้กฎหมายตกไป คนที่จะทำได้ก็คือผู้มีอำนาจครับ ก็คือพรรคการเมืองต่างๆที่จะมีมือในสภา แล้วก็มีมือของสว ดังนั้นวันนี้เราจะต้องมารวมพลัง นะครับว่าเมื่อเราสรุปประเด็นแล้วเราก็ต้องนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ พรรคการเมืองทุกพรรค เป็น
เป็นเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นประเด็นเดียวนะครับ